เช้านี้ก็เดี๋ยวพาดูนะ เช้าวันที่ 4 นะ วันที่ 4 ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาดูงาน รถเดิมเป็น ฮีโน่ สิงห์ไฮเทค 2K นะ เป็นคัสซีตรงนะคันนี้นะ ก็เสร็จหมดแล้วล่ะ เมื่อเช้าลองระบบติดเครื่องแล้ว เมื่อคืนนี้ทำช่างกุญแจมาทำกันยัน4 ทุ่มนะ4 ทุ่มกว่า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เหลือทีนี้จะลองรถแล้วทีนี้เดี๋ยวรอไปย้ำสายเบรกเส้นหนึ่งนะ สายอ่อนเบรกมันแตกนะครับ ก็เดี๋ยวไปย้ำใหม่กำลังไปย้ำอยู่นะ ระบบอย่างอื่นเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนี่นะ วันนี้เช้าวันที่ 4 เพลากลางใส่เรียบร้อยนะ ก็สวยๆเลยทรงรถเห็นไหม ทรงสวยๆเลยนะครับ ก็เสร็จ วันที่20 21นะ วันที่21นะ ของเดือนนี้นะ21เดือนนี้จะเดินทางไปที่อุดรธานี ที่อุดรธานีหนองแสงนะหนองแสงนะครับ ก็เสร็จจากที่นี่แหละเดี๋ยวผมพักแล้วก็ มีนัดที่เจ้าเงาะด้วยนะ มีนัดอยู่เจ้าเงาะงานจะวันที่18ตุลานะ18ตุลานี้ ก็ไม่ได้มีรถไปแข่งเขาหรอกนะก็คือเราจะไปดูไปเที่ยวไปเล่นนะดูไปเที่ยวไปเล่นนะครับ ที่เจ้าเงาะก็ หลังจาก18ตุลาแล้ววันที่19วันที่19ผมเตรียมตัว1วันนะเตรียมตัว1วันวันที่20วิ่งดู ทำธุระ วันที่21เดินทางนะวันที่21เดินทางของตุลา21ตุลา ไปที่ นี่นะแสงสว่างนะแสงสว่างหนองแสงอุดรธานีนะครับก็เดี๋ยวรอชมแล้วกันนะ อันนี้ก็จบแล้วล่ะเดี๋ยวพาดูรายละเอียดใกล้ๆกันเลย ดูความสวยก่อนนะ โคตรหล่อบอกเลย อันนี้นะ ดูสเปคดูรายละเอียดนะเห็นไหม บางเครื่องอะไรนะ ใส่ให้ครบหมดนะ บางเครื่องบางโคนจุดยึดต่างๆนะ ระยะแท่นเครื่องแท่นอะไรคือได้ตามสเปคหมดเลย นี่ก็เหมือนเดิมนะตัวนี้ก็จะใส่เป็น กรองดักน้ำข้างถังเป็นลูกยาวให้อันนี้แท้นอกนะ ตัวนี้มันจะติดอะไรมาติดของเครื่อง344มานะ มันจะเป็นลูกยาวแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีระบบเบรกแห้งทั้งคันแล้วนี่ ผมเดินระบบเบรกแห้งไว้รอแล้วอนาคตด้านหลังนะด้านหลังเป็นเบรกแห้งก็เราลากสายไปใส่ได้เลย เดินไว้ให้รอเรียบร้อย เมื่อกี้สตาร์ทเครื่องลองแล้วไม่มีอะไรแล้วเหลือแค่สายอ่อนเบรกนะสายอ่อนเบรกเดี๋ยวผมพาดูฝั่งนู้นสายอ่อนเบรก มันแตกเฉยๆ เพราะอย่างอื่นก็จบแล้วล่ะ ไม่มีอะไรสติ๊กเกอร์ก็แปะให้ละนี่นะ นี่ แบบนี้เท่านั้นนะ บายบอยนะ สติกเกอร์จะมีแบบนี้นะ by บอย by บอยปทุมธานีนะนี่สวยๆเดี๋ยวจะมี ผลิตภัณฑ์ by บอยมาเรื่อยๆนะ ผมว่าจะเป็นพวงกุญแจก่อนนะพวงกุญแจ by บอยนะ ก็เดี๋ยวรอดูว่ามันจะออกเป็นรูปแบบไหนนะ <coughs> แล้วก็สายอ่อนที่แตกคือเส้นนี้ นี่มันมีสองเส้นนะอีกเส้นหนึ่งมันรั่ว ก็เดี๋ยวกำลังไปย้ำอยู่ อย่างอื่นไม่มีอะไรแล้วจบแล้วนะ จบแล้ว ที่ สมุทรสาคร จบเรียบร้อยนี่กุญแจมีแล้ว ทำเมื่อคืนนี้นะช่างก็ทำกันซะจนมืดจนค่ำเลย นะครับ จบได้สวย ก็เดี๋ยวตอนรถวิ่งเดี๋ยวผมทำคลิปสั้นให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะทำคลิปสั้นให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ลูกค้าสนใจนะอยาก มีรถเก่าแบบนี้นะที่ทิ้งไว้อยากจะทำเป็นซีรีส์700นะ รถวิ่งพืชไร่นะรถอ้อยรถอะไรอย่างนี้นะ ผมแนะนำซีรีส์700แรงดีแน่นอนกำลังดีนะ มีรถเก่านะอยากทำใหม่แบบนี้ก็สะกิดมาได้เลย เดี๋ยวบอยจัดให้นะแล้วก็ เรื่องส่วนเรื่องคิวงานนะปีหน้านะใครอยากทำนะ ก็โทรมาจองคิวก่อนนะจะให้ผม walk in เลยคงเป็นไปไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ผมทำงานตามคิวอย่างเดียวนะ ใครมีแผนการจะทำเดือนไหนของปี69โทรมาได้เลยไม่มีเก็บเงินมัดจำแน่นอนนะ ไม่มีเก็บเงินมัดจำ ช่องทางการติดต่อก็ 093-363-7613 นะครับโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ อยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดอะไรแล้วรถเป็นรุ่นไหนนะ แล้วจะใช้เกียร์อะไรชนแล้วจะทำอะไรบ้างนะ ผมเน้นโทรนะไม่เน้นแชทนะ ใครที่ว่าโทรมาเนี่ยผมว่าคนนั้นทำแน่แต่ถ้าแชทมาถามนู่นถามนี่ถามนั่นแล้วหายไปเลยมันน่าเบื่อนะ มันก็น่าเบื่อ นะครับผมก็จะไม่ค่อยตอบหรอกพวกนั้นนะ ก็คนทำจริงๆเขาโทรเลยเขาไม่มา ลีลานะครับก็เดี๋ยวรอชมตอนวิ่งทีหนึ่งนะคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม